Yadajjhagā Sakyamunī samāhito sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nibbuttamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi.
ตรัสรู้ชอบได้
Taṃ buddhaṃ.
Taṃ buddhaṃ.
Bhagavantaṃ.
Bhagavantaṃ.
Saraṇaṃ gacchāmi.
Saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammañca.
Dhammañca.
Saṅghañca.
Saṅghañca.
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
พร้อมทั้งพระธรรม
พร้อมทั้งพระธรรม
และพระอริยสงฆ์
และพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ขอกราบนอบน้อมบูชา
ขอกราบนอบน้อมบูชา
พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรงเสียสละ
ผู้ทรงเสียสละ
สั่งสม ว่าผมเห็นหลวงพี่นั่น ว่าเนี่ยหลวงพี่ขอบกิเลส
Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Yānīdha
bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va
ปกติก็ดีนะ ที่จริงบ่แม่น ของวันนั้นเตะเจริญกุศล
มาทุกมื้อ เช้าสายแลง แต่แรงๆ มา
เรียนผู้เข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุทุกท่านนะครับผม ที่กำลังกราบสักการะอยู่รอบบริเวณมณฑปนะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านในการสวมใส่รองเท้านะครับผม เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และรองเท้าสีดำได้ครั้งนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย กราบเรียนผู้เข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วทุกท่านนะครับ ที่สักการะอยู่รอบบริเวณโบสถ์นะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านในการสวมใส่รองเท้านะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและรองเท้าสูญหาย ทั้งนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ขอบคุณครับ ประชาสัมพันธ์นะครับผม ภายในงานเราไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มหรือร้านดื่มจากข้างนอกเข้ามาบริเวณภายในงานนะครับ หากท่านใดต้องการดื่มน้ำ
ไม่อนุญาตให้นำดอกบัวกลับบ้านนะคะ หากท่านใดนะคะประสงค์ที่จะนั่งเจริญจิตภาวนาค่ะ ท่านใดที่อยากจะนั่งเจริญจิตภาวนานะคะ ท่านสามารถไปนั่งในเต็นท์นั้นได้ค่ะ ไม่อนุญาตให้นั่งเจริญจิตภาวนาตรงกลางบริเวณด้านหน้าพระโกศนะคะ
ຢູ່ຕໍ່ບໍ່? ຢູ່ຕໍ່ກໍໄດ້ ໄປພັກກັບຂະນ້ອຍ ມື້ອື່ນຊິໄປສົ່ງຢູ່.
จุดบริการน้ำดื่มอยู่หลังจุดประชาสัมพันธ์ 4 จุดบริการน้ำดื่มอยู่หลังจุดประชาสัมพันธ์ 4 นะคะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ อยู่บริเวณ
ນ້ອງພໍ່ເຖົ້າຫຼາຍແລ້ວນະ ມາແຕ່ເມກາ ກໍເລີຍເອື້ອຍກໍເລີຍໃຫ້ກັບ ເພິ່ນຊິມາໄດ້ຄັ້ງສຸດທ້າຍແລ້ວ.